ให้ทุกคน มาเฮกแวดำนา ใส่เพิ่นน้อยหนึงแล้วทำพายอกมากินต้มไก่แต่เพิ่นค้าได้แท้ทุกคนพี่ต้มไก่ให้ถึงเนาะ โอ้บ่ยอกเพิ่นน่ะทุกคนเพิ่นค้าสุกินแท้ๆเนาะเอาสลีก็เอาไปเสื่องไว้เนาะ
กูก็โอต้นมาคำสลี
เนาะมีสลีพร้อมเลยทุกคนสลีแห้งนะ
มาเฮ็ดอี มาพร้อมค่ะนั่น
โอ้ได้กินไล่ยางทุกคนตะแวเพิ่นนี่ทุกคน
แตก รีดว่ะเสีย
อ๋ออันนี้ก็จะเป็นหนึ่ง อื้อเนาะอื้อไห้เลยทุกคน
ลุกไป
ฟดแล้วทุกคนต้มไก่นะเนี่ยโอ้ต้มไก่ตัวว่าไงนะกำลังฟด ไก่ที่ได้กินอะไร ต้มไก่สุกินหม้อไก่หนึ่งนะทุกคน ทางนี้ก็สิได้ ก็สิแม่นตำเจียวตับเต้นี่ ธรรมศาสตร์อีลี่ได้ทุกคนอันขนาดว่าคกก็จะเป็นคกธรรมศาสตร์นะไม่ปองเลย เป็นบังไม่หกเลย ผู้ทางนี้จีสลียังบอนสุกเชื่อนะ รอท้ากินสลีอยู่ยังบอนสุกเชื่อ
มันจะออกอ่ะ
โอ้มีอันล้างถ้วย ล้างบวงล้างมือล้างตีนอยู่นี่นะ <laughs> ผักเลย
เป็นเตงเรือสโลนะอ้าย ทั้งสอดปีระบะ
ต้องได้ลงไปห้าเข้าได้ต้องเป็นยืนอยู่ข้างหน้า ฟิวเลย มันเตะ ยามลูกมัน หาเข้าเดียวสุดท้ายแล้ว เข้าเดียว
หนักอ่าง
กาหมดแล้ว
มันดับในจอนี่มันก็ยังได้อยู่ติแต่
ได้อยู่ได้อยู่ ถ้าเป็นไฟแดงๆเส้นอยู่แล้วมันได้อยู่
โอ้แหละคันม้วนเออเสี่ยว <laughs> แหละคันม้วนระทองครับผม
นี่ นี่ เอา เป็นซะได้ผู้สาวจะคนอยู่หั่นน่ะ
สาวสอง
สาวสองคน
สาวสี่คนอยู่หั่นน่ะ
สาวหมด สาวหมดแสดงว่าบ่มี
อืม
นี่
ฟังให้หมด กำลังอันนี้เลยเจ้า เจ๊น้อยเด้อ
ไปละติ
ชวนตักขึ้นมาปลามันคงติดใจ
ไปแล้ว ดำหน้ารับจ้างกินต้มไก่นะเพื่อนทุกคน เนาะ แวะดำหน้าเสริญบุญหนึ่งแล้วเขาสิเดินทางต่อ รับจ้างกินต้มไก่มันช่วย
ใส่สิ
หน้าเขาเก็ตแล้วแล้ววะ
นี่แน่
นี่เนี่ย
หน้าโพเกตนะ
เดินหนึ่ง
<laughs>
แล้วอยู่ถึงนั้นแล้วมาแล้ว
แล้ว
นะ
เขาดำมือนี่นะอยู่เทิงอ่ะนะอยู่สนามเขาลายสองสามลังนะ
บ่มีผู้ประดำที่อยู่หันน่ะ เขามาอยู่หันวะ
บ่มัด
เป็นแพ้เขาเนาะ
บ่มัดจ้อยไปเอาพัน
เขาบ่ดำเขาดำแล้วเลยดิ
เนี่ยขวะยี่แม่อันนั้นไปยาไทยแม่
นี่ยังเจอไม่คือ
เอามือกล้องก็ลุกไปย่อได้ว่าไปนั่งอยู่บนเก่าฮะ
<laughs>
ได้วิว หลังจากดำใส่เพิ่นได้ระยะหนึ่งนะทุกคนก็ได้เวลาอาหารเที่ยงเนาะเพิ่นก็พักแล้วก็จะไป กินข้าวเที่ยงอยู่ที่เที่ยงนาเนาะเดี๋ยวเรา ตามไป เก็บบรรยากาศทุกคน อีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็พอเขาไปกินข้าวนำเนาะ ก็เฮ็ดก็จะไปเนาะ ความจริงบ่เฮ็ดก็เข้ามากินนำแหละทุกคนเนาะ น้ำรถคันหน้าทุกคันเลยนะ อุดมสมบูรณ์ดีทุกคน บ่เฮ็ดคิดว่าเขาเจ้าแล้วบ่ได้เนาะอยู่บ้านมีแซ่บ่เฮ็ดมาเทื่อที่สองแล้ว แต่ว่าบางเจ้าก็ยังบ่แล้วคือว่านี่เนาะ นี่ อันนี้ก็อาจจะดำแล้วไป มาลายมือแล้วตัวนี้ เที่ยงหน้าอยู่นี่นะทุกคน ฮอตโมงกินข้าวแล้วเนี่ยเพิ่นก็พักมา กินข้าวทุกคน
เราตักมันจากออกนะ
โอ้มีอันล้างถ้วย ล้างบวงล้างมือล้างตีนอยู่นี่นะ <laughs> พักเลย
งามเลยเราก็แม่ อาหารมันคือ
นี่อยู่ตารางอยู่ เปะเที่ยงนี้เลยนะทุกคน หลังจากนั้นก็ ไปเชียงกินข้าว
กา ชุดยางก็ไม่เฮือเจนะก็สุดกาเดี๋ยวเจ็ด
โอ้เต่า
จะเอเฮ็ดอีดาปอง โอ้ <laughs> นี่เจ้าของหนาหน่อยนะ โอ้กินแล้วไปแล้วได้เนาะไปแล้วเต้ <laughs>
น้ำยาด้วย
ให้ทุกคน
น้ำยา
มาเฮกแวดำนา ใส่เพิ่นน้อยหนึงแล้วทำพายอกมากินต้มไก่แต่เพิ่นค้าได้แท้ทุกคนพี่ต้มไก่ให้ถึงเนาะ โอ้บ่ยอกเพิ่นน่ะทุกคนเพิ่นค้าสุกินแท้ๆเนาะ โอ้สิได้ดำนาใส่เพิ่นจนแล้ววันนี้กินต้มไก่วันแล้วอ่ะ
บน นาวเจ็บมาแล้วบน ไอ้หน้า
<laughs> นี่
นาวเจ็บมาแล้วนะ
ดอกคันมีแท้ก็ได้กินถ้าบ่มีก็บ่ได้กิน
<laughs> เนาะ โอ้นี่ดีแต่ซื้อเหล้ามาสู่เพิ่นทุกคน
แต่มันละบ่
<laughs> เพิ่นคั่วไก่ตัวบักใหญ่ๆสู่กินเลยเนาะ
แล้วจะแก้ได้บน
ได้กินแล้วขนมน่ะ กินขนมแล้ว
หมดขนมมาเสียเพชร
มันบอกให้ล้านเลย
ให้แล้ว
ให้ละ โอ้ ซื้ออีน่ะ
แต้ง
ซื้อแตง อ๋อเฮียนอยู่ปอยอนุบาลยังแล้ว
บ่บ่ได้
บ่ได้เฮียนเถอะ
บ่
แม่ไปได้มื้อนะเอามาจับเอาไปได้บ่เฮียนหนังสือเด้อ <laughs>
แย่แค่เว้ยนะ
ต้มหน่อไม้ให้ทุกคนพี่โอ้ขักแท้พี่ อ๋อ อันนั้นคอนมอนนะอันนั้นนะลูกสาวอ่ะ อ๋อลูกสาวก็เป็นสาวแล้ว <laughs> อันนี้บางอีนาบางเมียง เมียงทุกคนมี ต้องมีเนาะแต่ละงานต้องมีเอามาแต่บ้านเฮาเองบ่หรือว่ามาแต่สแมัท บ้านเฮาเฮ็ดเองเนาะอ๋อ รสชาติบ่ฮู้ว่าสิคือรสชาติบ้านสแมัทบ่ทุกคนแต่ว่าอันนี้คือกันเนาะไปฟังดินคือเดียวเนาะใบซ่านะทุกคน อยู่ในนี้ก็จะเป็นใบซาเนาะ
สเปรีอันนี้นี่
นั่นแหละ
อันนี้ก็คกตำแจวได้ทุกคน
ไม่ยำตายก็ไม่
เห็ดโดยบังไม่หกนี่เนาะ
เอื้อมตำ
<laughs> นี่อยู่ในนี้ก็ยังมีบักเพชรอยู่เนาะคนยังบ่ได้ตำเถอะ โอ้ใส่คุณประโยชน์ได้หลายอย่างในบังไม้หกนี่เนาะเป็นไม้ปองอะไรทุกคนเนาะแต่ว่าซับท้องถิ่นเพิ่นเอิ้นว่าไม้หกเนาะตัวนี้มันจะลำใหญ่เนาะ อยู่ในแคมน้ำจะปรากฏเห็นนะ อันนี้มกฮออีน่า จะมีฮอเป็นฮอเป็นฮอทุกคนเดี๋ยวบันทึกใจให้เบิ่งเนาะอันนี้ฮออีน่าเนาะ โอ้มกป่านี่เนาะมก คาลุยเนาะ มกป่าพันหรือว่าคาลุยนั่นเอง
มีตรงนั้น
ก็จะมีไล่มกแล้วนี่เนาะ เป็นมกสุกไปหมดละเนาะ
เอาไทยเว้ย
<laughs> จากสะเมย
สู้หนู
ดำนาขึ้นมาแล้วก็ เย็นทุกคนเนาะเอาเดี๋ยวเอามาสู้เขาจะตุกหนึ่งเนาะ
เฮ้ย
เขาเย็นกันไปเนาะโอ้ผู้คว้าไก่มันก็คว้าไก่ให้กินตัวบักใหญ่หนึ่งเนาะ
นู่นแน่นเอาอันน่ะ เรียกว่าคนตะนั่นเหรอ
ฮะ เอาไงนะ ส่วนอ้วนนี่
ไอ้บ่เอาเด้อไอ้เมาละ เมาละไอ้นะ
กินตัวเนาะ
ไปไกลมาไกลได้สนามล่างเนี่ยบ่ได้แวคือฮักกะแวนี่ล่ะ <laughs>
ที่มันจะเรียน
ช่วงนี้ช่วงหน่อออกไล่ทุกคนเนาะอันนี้เป็นไม้บงหรือไม้ฮก ไม้ฮก อ๋อเนาะไม้ฮกเนาะไม้ไล่บอกเขาวะ
บอกแล้ว
ออกแล้วโอ้มันเมื่อนี่เอาเป็นเป่านึงก็เนี่ย
มันซอก
เนาะ แม่เนี่ยซองมันนี้มันบ่แซมอื่นนะ เอาจอกนักๆเลยเจ้าภาพเนี่ย เนาะหอมบาด เนาะ <laughs> นี่
ส่วนอะไรกีคือตัว
เฮ้ย
สุดวันลากีมันเคยกีแต่บุบนแม่เนี่ย ก็ในความกีก็ไม่ท้องอะไรเรีย
บ่ว่าจะดำนาเกี่ยวข้าวเสียหญ้าเนาะคาดบ่ได้ได้เขาเจ้าเนี่ยอันก็คือน้ำใสๆนี่แหละทุกคน
นอนไม่ไรน่ะ น้อยๆนี่
น้อยว่าหั่นมาบักใหญ่แล้วนะ
บ่อันนี้มัน ไอ้มันตะมันแน่
ไอ้มัน
อ๋อ น้ำไม่ไหลเนี่ยแซ่บนะ
นี่นอนอะไรนะ
เอาให้ไหลทุกคนโอ้ข้าวดีครับ กินกันนะ
เช็ดเลยนะ
ฟดแล้วทุกคนต้มไก่นะเนี่ยโอ้ต้มไก่ตัวว่าไงนะกำลังฟดไก่ที่ได้กินอะไร
ไงแต่ติ้ง
คนต้มไก่สุกินหม้อบักใหญ่หนึ่งนะทุกคน
ไอ้บ้าบ้าละ
ยัง
อันนี้ก็ตำแจว
ได้
ทาตำเจียวตับ
ถ้าตำแจวตับ
เออนั่นบ้านเสลืองอ่ะนะ
นี่มีคำสลีนี่ยังขึ้นมาได้แนน
โอ้สลีก็เอาไปเสื่องไว้เนาะ
บุญ บุญกูก็โอต้นมาคำสลี
โอ้มีสลีพร้อมเลยทุกคนสลีแห้งนะ
อ๋อหัวอะไรกัน
มันเน็ตอี มาพร้อมค่ะนั่น
โอ้ได้กินไล่ยางของมันตะแวคนนี่ทุกคน
แตก
แต่รีดละเสีย
อ๋ออันนี้ก็จะเป็นหนึ่ง อื้อนะคือไห้เลยทุกคน
ลูกไปเมื่อกี้เขาเป็นดาตะเซบอ่ะ
โอ้ครับครับครับ
ทางกายเนาะ
มาจบระเก็บันป้าบอ่ะ
ต้มหน่อไม้ นะ
ไอ้คุบบังค่าบ่
ต้มไก่
ไม่ทางกายนะ
เอาบ่
อ๋อครับครับครับ
เนี่ยในคุบค่าเราบ่เนี่ย
ไม่น้ำมันจะอันนั้นดอก
ป้านหนึ่งค่าน่ะเลย
จีมุกสลี
ที่ มันน่าแบบส่วนในไม่แน่กันมีเรื่องส่วนในกันแบบสาบแข่งกัน
ไก่หูบักใหญ่นะ
นี่คือซีนี่กะตรงตาไปเสียมั้ย
นั่นสิ่งจะไปวัดกินเจ็บนี่
มาทอกันโตมันโดน
ดัง
เจนบาดชัดเจนะ เจนยิงสัตว์ไปเดือน ไม่
นี่เลยอีเมียน
นั่นแต่บางเทียบซื้อมา
โอ้ย
มันฟองรอบที่สองนะโซ่ยังได้มัน
มันสิฝักเลย
ก็เคยเป็นไปนะ
โอ้ยังบ่สุกดีใช่ไหม มันมีเดือดอยู่
ต้มอีก เราต้มโดนตัน ตับบิ้ลแล้วมันต้ม
ไปทางนี้ก็จะเป็นจีสลีเนาะ
นั่นมาจี้ก็ได้ครับ มาจี้ก็ได้กันนะเดินละเลาะไอ้เนี่ยบนวัดเจ็ดคุณอีกด้วย ยี่เสี่ยวว่าแค่นั้นสิ้น
คักแท้บรรยากาศทุกคน ต้มไก่แด จีสลีแดเนาะ
กินมีมอ้วนกับอ้วน
โอ้ ดูแม่มันก็
ละเมอไปฮอตไส้ละบู
เบิ่งเบิ่งกล้อง เบิ่งไอ้ไทยนั่นน่ะ
จะหล่น
เบิ่งไอ้นั่น
มัวมัวเบิ่งบ่ที่อันถ่ายคลิปเพิ่นเย็นเล้าจนล้นจอกเลยทุกคน
เสือก็จับจับ
เชื่อก็ตั้งใจ
มากันไทยคลิปอะไรเสียว
ถือมีดติดบองมา
โกง
จ้องลง
ปีนไหมสลีไหมแล้วนะ
ปากก็เอามาไปคุย
ความจริงไอ้ก็อยากได้เข้ากองซื่อๆดอก <laughs>
ไม่เก กันสิเนี่ย
ก็มีพริกแดมีปีนแดไปสั่นแล้วเนาะ โอ้เขาก็บรรยากาศคักเลยคน
ไปมันจะสักเครื่องเลย
กรานเลยหรือ ไอ้กมันลงอาซินคอมโอ้กว่าฟ้องไปนะ
โอ
เตะชัดแทงไปได้คืออย่างนั้น อะไร งานก็ตามเวลา
แน่ หลังจากต้มแล้วเพิ่นก็เอามาฟักอะไรบ้านี้ทุกคนไก่จะได้ กินอะไรบ้านี้ เอาเพิ่นก็เอาขึ้นไปต้มตืดจินะ <laughs> มัน
สุก
ยังมันสุกดีนะทุกคนเนาะแบบ
แต่ แต่เมื่อวาน
มันตอนใหญ่สินะเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็วันเสาร์เราก็คิดว่าสุกแล้วสินะ <laughs> ยอกเพิ่นลิ้นทุกคน เซฟนี่ บ่ยอกเพิ่นละล่าได้ทุกคนสุดท้ายเพิ่นต้มสุกินแท้ๆเนาะดำหน้าใส่เพิ่นยังบ่ทันแล้วเขาก็ให้เทื่อเนาะ <laughs> เว้ยดำหน้าใส่เพิ่นเนาะ ทางนี้ก็สิได้ ก็สิแม่นตำแจ่วตับเต้นี่ ธรรมศาสตร์อีหลีได้ทุกคนอันขนาดว่าคกก็ยังเป็นคกธรรมศาสตร์นะไม่ปองเลยนะ เป็นบังไม่หกเลยนะ
นี่ไม่หกนึง
มันจะอ่อน
ผู้ทางนี้จีสลียังบ่ทันสุกเทื่อเนาะ รอท้ากินสลีอยู่ยังบ่ทันสุกเทื่อ
อ้างนี่เกี่ยวกับบนภาษาไทยกัน
ไปมอๆแม่อยู่ไกลมันก็บ่สุกเป็นนั่นแหละ ย่องฟื้นพุ่นน่ะเลยนะ
จุมันได้บน
<laughs> นี่
ท่านบ่ปอกเปลือกให้ยองได้
บอกเขาไม่ไอ้ว่าเอาย่องไปทางนี้สินะ
เออ
ประมาณนั้นละ เคลียร์ทานออกมาบ่หรือบ่สินะ
โอ้มีโซอูนะ
ใกล้แล้วทุกคน เป็นปรุงแล้วเนาะ
อีน่าแบบเกลียดมันอะไรวะ
มันจะอ่อน เอ๊ะเขาย่อตามมันพายนั่นเนี่ย
เจียวตับ
กาแฟ
ใส่ลายแซ่บลายใส่น้อยแซ่บน้อย ปุ่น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 
น่ะตั้ง ต้ม เป็นกระทิม
ระวัง ไปซี่ส้มไปฟอกมา
อันนี้ก็บักแตงเลยทุกคนบักแตงไฮเนาะ บักป๊อเมื่อกี้นี่อันนี้ก็ต้มหน่อไม้เนาะ
เลือกไปซี่ส้มนะ
ครับ
ตัวตะความบ้าเลยเราบนเนี่ย
ออกจากเที่ยงมาลงตีนข้างในลงมาก็จะเป็นหน้าเลยนะทุกคน
ยามัน กินแต่อะไร
วิวก็ถือว่าโอเคเลยเนาะ
ฟังแจงเธอนะ
น้ำล้นขนาดทุกบอลเลย
เอาฟังแจงเธอภายใน
สะดวกสบายเนาะ
สาว30 สิบนะ แบบ
โอ้ยาไปนี่
จะมีหวยอยู่นี่ทุกคนน้ำเนี่ยก่อนนี่เนาะ
น้ำพุ
น้ำโพนะทุกคน มันเป็นน้ำโพเนาะ บ่อนี้เฮากลายมาหมดเช้านี่แหละทุกคน น้ำค้างห้วยแต่มันก็จะมีไม้ปองเนาะไม้ปอง ซับท้องถิ่นเฮาก็จะเอิ้นว่าเป็นไม้ฮุกเนาะ หนอจะใหญ่แล้วก็จะอ่อนดีทุกคน เนาะ
จับไร มาเปิดกูรอบงานได้ยังไง
ส่วนคนงานจำนวนหนึ่งก็ลงแล้วทุกคนกินข้าวอิ่มมาลงเลยเนาะเฮาก็เจ้าได้บ่เซามวยเลยเนาะบ่คืนเราลุ่มแล้วแม่นเซามวยประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงแหละ พัก11โมงเนาะทุกคนแล้วก็ลงหน้านี่ประมาณ10ประมาณ2โมงเนาะเขาจะลงแต่ว่าอยู่พี่เรา
เด้อ ลงไป
กินข้าวอิ่มแล้วลงเลยนี่พูดเห็นบ่ดำนาอยู่พุ่นละ
ปีหน้า
ได้เวลาทุกคนป่ะนี่มีต้มหน่อไม้มี
ตื้มกลายยังเท่าเค็มนั่นแหละ
ตำแจ่วตับมีนึ่งบักบวบบักน้อยเนาะ นึ่งบักอึเลยทุกคน
เอาเสร็จ
อึกังไห้มันบ่
อันต้นล่ะ
โอ้ยทุกคน
เสร็จ เสร็จแควนอันต้น
กลายแต่เยอะนั่นเป็นเจียวนั่น
มาดำดาวันต้น
นะ
เลี้ยงเหรอ
ต้มไก่เนาะ
นี่
โอ้
นะ
พระอะไรปนี้ได้ใกล้นี่
ได้เวลาแล้วได้กินข้าวได้ป่ะนี่ทุกคน
พระตัวกลาง
ยัง อันยังนะ
แบบไม่ได้พระตะถอยนะพระตรงนี้นะ
คลองนั่นคลอง
มาสิตะถอย นั่นนั่น
เรื่องไหนละ ผมละโลตาตา
นางกูเหมือนกันมา
กูทราบไปเลย
กูทราบเลย
อันนั้นไม่ยก
มาวันละ
ไม่ยกเหรอ
นั่นกดรถไม่ได้รถเป็นยกว่ะ
แต่
อ๋อแต่ดูสับรถตะนกย่องอะไรแต่นี่ปัญญาละ
เสียเพชรเสีย นก เสียแน่น เอ็ดเป็นเนื้อสดเลย
แม่นั่นเราเป็นยกนั่น
ไอ้เก่งกดมันตีไปพันมานะ รถเป็นยก พูดมันเยอะเลย
อันนั้นในดาว
กินข้าวได้ทุกคนป่ะเนี่ย
เห็ดกระไดดาวนั่นของ มันยังของเธอเลยจ้า
เป็นเพื่อนดอก
นั่นนั่น
ดอกหรือดอก
นี่ดาวอยู่หันเด็ก
ดอก
บัวแต่ ดาวไปให้เลย
เอาเราตี
เก็บอันดอกไป บ่เห็นแล้ว อยู่พูนอยู่ฟ้าพุ่น
เป็ดพลานดน
กูเบิ้ง จังมา มาแล้วกัน
คุยเอาเกตมาทุบเอ็ดโอกันทุก
ไอ้ กู
อ๋อต้มไก่
แน่น
คักทุกคน
ดอกกันนะ
จะแต่บนมาเฮ็ดได้น่ะ
มันตอความเตาเกตเอาเกตอันตอความเกต
มาไหนกินข้าวได้ทุกคนป่ะเนี่ย เอากิน
นี่คืออะไรนะเด้อ
กินข้าวเด้อ
เอาเป็น
มันเฮ็ดแต่เด้
เอาเป็น
ใช้ปลาเซลคือจะเทียบมันน่ะ
อยากสับก่อนสับนะ
เก็ตได้ของจามเก็ต
เอาเนี่ยเอา
บัว
มาแม่กินข้าวอ่ะ
ไม่เก็ตเอ้ไม่เก็ต
ค่อยดำหน้าก็เป็นให้หน้าก็เป็นก็บ่จะได้เป็นลูกเคยเนอะ
สุดเพชร อ่า
ยาวก่อน
หักยังลูก
แครอังเสียงแครอังเสียงหน่วยดุนนะ
พูดอะไร
ตอนตั้งต้นนะเนี่ยแล้วกันบ้านน่ะ
เนี่ยอันใดกันนะ
เนี่ยกัดเอาต้นพระเอาต้น
แม่เกต
เออกลายเป็นกันแล้วก็
มาให้ป้องกันแพทย์ นะ
โอ้ยขาไก่อีหยัง
เดี๋ยวจะบอกกินเนี่ยเนาะ
มา สองคนนี้กิน
เพชรก็บอกกิน
มา
พอกินไก่บ่ได้ แล้วเราก็กินข้าวสวยแล้วนะทุกคนนะ มาแว่เพิ่นพอดีเพิ่นอัน ต้มไก่สุกินเนาะ ตอนนี้เรากินข้าวอิ่มแล้วตอนนี้เราสิเดินทางไปที่ไฮ่ต่อนะทุกคนเนาะแต่ว่าระยะทางในการที่จะไปให้น้องชายเพิ่นนี่ ไปเอาเสื้อให้อ้ายเด้อนี่เสื้อนะ แต่ว่าระยะในการเดินทางนี้เราจะได้ไปแวะ ผู้สาวเนาะทุกคน ผู้สาวพวกน้องๆนี่แหละเนาะเพิ่นว่าเพิ่นเสียยาให้เนาะมื้อนี้เนาะเสียยาเข้าให้เฮาสิไปแวะเพิ่นบึดนึงเนาะ ไปเบิ่งว่ามีผู้สาวหลายส่ำใดทุกคนเนาะพู้นให้อยู่เทิงพู้นเนาะ
แล้วมาไล่มา